สิ่งที่พาเวลทำทำเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นความเป็นไปได้ที่จะลดดอกเบี้ยกันยา แค่นี้ก็ค่อนข้างอ่อนละเขาไปสร้างความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นความเสี่ยงใน เจ็ด สัปดาห์หลังจากวันพุธที่ผ่านมาจนถึงไอ้สิบแปด กันยาที่จะเป็นวันตัดสินดอกเบี้ยเนี่ยนะเจ็ดสัปดาห์เต็ม การลดดอกเบี้ยเนี่ยความจริงลด July ไปเลยก็ได้ ไม่ควรจะไปย้ำเรื่องของ data dependent เพราะว่าคุณกำลังยัดเยียดสิ่งที่ตลาดกลัวอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิด data มันสวิงคุณลดดอกเบี้ยกันยาไม่ได้ตลาดแตกนะ มันเป็นไปได้ไหมว่าหลาย ๆ บริษัทเขาก็อาจจะคิดอย่างนี้อีลอน มัสก์เขาบอกว่าเขาจะชะลอไอ้ production factory ไอ้โรงงานผลิตที่เม็กซิโกเนี้ยบอกว่าเขาดูรอดูผลเลือกตั้งก่อน เป็นไปได้ไหมว่าบริษัทอื่น ๆ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาชะลอการลงทุนก็อาจจะชะลอการจ้างงาน แต่ผมคิดว่าเจพาวเขาคงไม่โง่อะไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทำไมเขาจะไม่รู้คือเจพาวเนี่ยอาจจะรู้จักอาจจะรู้ว่าตัวเลขมันจะออกมาอ่อนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำอย่างที่ว่าเหมือนกับเล่นละครอ่ะเหมือนกับว่าอ่าคุณทำเป็นว่าจะลดดอกเบี้ยยากๆเราบอกว่า Data ถ้ามันเอื้อคุณจะลดนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณเออตลาดจะรับรู้ด้วยว่า FED มัน hawkish มาก แล้วก็สงครามเงินเฟ้อเนี่ยจบโดยบริบูรณ์เลยนะตรงเนี้ยถูกปะตอนนี้ไม่มีใครกังวลเงินเฟ้อแล้วกลับมากังวลเศรษฐกิจถดถอย แล้ว FED จะลดดอกเบี้ย ตอนนี้ไม่มีใครมานั่งบ่นแล้วว่าเฮ้ยลดดอกเบี้ยเร็วไปเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะกลับมา เพราะมีคนเห็นด้วยว่าให้ลดดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเป็นการลดดอกเบี้ยแบบสะดวกโยธินมากเลย เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เงินเฟ้อสงบในเชิงวัฏจักรเศรษฐกิจถดถอยก็จะเป็นแค่ shallow แล้วก็จะกลับขึ้นมา ถ้าตลาดมัน response แบบกลัวเศรษฐกิจถดถอย ขอให้หาจังหวะซื้อไป
สงครามโลกครั้งที่ สาม จะเกิดขึ้นหรือไม่ สงครามภูมิภาคที่เกิดขึ้นอยู่จะรุนแรงขึ้นขนาดไหน ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน และสงครามการค้าหลังการเลือกตั้งสหรัฐจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างไร และโอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหน มา Afternoon Tea พร้อมกับหาคำตอบในงาน World War ฝ่าวิกฤตสงครามโลก กับผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคง เศรษฐกิจและการลงทุน พบกันในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นที่ห้อง Winning Post ณ สมาคมราชกรีฑาสโมสร Royal Bangkok Sport Club รับจำนวนจำกัด เริ่มซื้อบัตร Early Bird แล้ววันนี้ที่ ซิป Event สแกน คิว อาร์ เพื่อซื้อตั๋ว
สวัสดีครับคุณคริสสวัสดีทุกท่านครับ
พี่ณัฐะครับวันนี้เพื่อนๆเข้ามาฟังไลฟ์กัน สองร้อย กว่าท่านแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเรียกได้ว่าผมรู้ว่าทุกท่านคงทราบกันดีว่าสถานการณ์วันนี้ค่อนข้างเครียดเนอะพี่ณัฐะมันเปลี่ยนโหมดอย่างรวดเร็วเลยเมื่อสองวันก่อนมันค่อนข้างเขียวขจีนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ที่ผมเกริ่นเลยครับพี่ณัฐะ FED พลาดไหมครับเขาลดดอกเบี้ยช้าไปเรื่อยครับเราถึงเห็นตัวเลขเศรษฐกิจอยู่ดีมันก็แย่ขนาดนี้แล้วก็ดูเหมือนว่ามีสิทธิ์เป็นได้ที่จะเกิด hard landing recession หรือเปล่าครับพี่ณัฐะตอนนี้
ผมคิดว่ามันมีความซับซ้อนและมีอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้นะ แต่เอาเอาแบบมองดูแบบชั้นชั้นแรกก่อน นะชั้นแรกเนี่ยเอาเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึง non farm payroll คืนนี้นะ ไปย้อนกลับไปวันพุธก่อน สิ่งที่เจพาวเขาเขาทำเนี่ย คือเขาเข้มงวดเกินไป วันนั้นผมตื่นขึ้นมาก็คือไม่ได้เฝ้าอ่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าวันพฤหัสยังเห็นพาดหัวข่าวบอก เห็นเนื้อหา แล้วบอกว่าหุ้นมันขึ้นอ่า NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันขึ้น เพราะว่าเอ่อ Fed dovish เนี่ยผมยัง
อืม
against เลย แล้วก็ออกไปในรายการเช้าเลยบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าหุ้นมันขึ้นเนี่ย ถ้าดูพฤติกรรมของหุ้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เป็น rate cut play ไม่ได้เป็น rate cut theme เพราะว่าวันนั้นคืนวันพุธเนี่ย Russell สองพัน หุ้นเล็กมัน underperform บวกแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
อืม
ในขณะที่หุ้นที่บวกแรงกลับเป็นพวก ไอ้ Mag เซเว่น พวกพวก Mega Cap Tech อันนี้สัญญาณแรกแล้วก็คือมันไม่ใช่
ครับ
rate cut bet เพราะว่าถ้าเป็น rate cut bet เนี่ย Russell สองพัน ต้อง outperform ใช่ไหม regional bank ต้องมาอะไรอย่างเนี้ย นะแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้อันนี้คือคืออันแรก แล้วคือไอ้ logic เบื้องหลังของอันนี้ก็คือเวลาที่เอ่อคนกลัว FED กลัวความเสี่ยงว่า FED ลดดอกเบี้ยช้าไปอะไรอย่างเนี้ย คนจะวิ่งเข้าไปกอด Mag เซเว่น เพราะมันเป็นอะไรที่แบบเออ cash ก็เยอะ ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่กลัวใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างจะทนทานเป็น ultimate safe haven ในยุคใหม่ นะอันนี้อันนี้สัญญาณสัญญาณในตลาดนะมันเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งที่พาเวลทำทำเนี่ยก็คือเขาบอกว่า เออเป็นความเป็นไปได้ที่จะลดดอกเบี้ยกันยา แค่นี้ก็ค่อนข้างอ่อนละ แต่ว่าแต่ว่าเขายังทำเขายังวางเงื่อนไขแบบ data dependent อยู่บอกว่าถ้าถ้าตัวเลขข้อมูลมันมันได้มันมันเอื้อให้เขาจะเป็นไปได้ว่าจะลดดอกเบี้ยกันยา อันเนี้ย เขาไปสร้างความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นความเสี่ยงใน เจ็ด สัปดาห์หลังจากวันพุธที่ผ่านมาจนถึงไอ้สิบแปด กันยาที่จะเป็นวันตัดสินดอกเบี้ยเนี่ยนะเจ็ดสัปดาห์เต็ม ที่จะเจอกับข้อมูลเศรษฐกิจ Goldman Sachs เนี่ยเคยบอกมาอยู่แล้ว ว่าไอ้การลดดอกเบี้ยเนี่ยความจริงลด July ไปเลยก็ได้เขาให้เหตุผลอยู่ สาม ข้อ นะข้อหนึ่งก็คือเอ่อเมื่อ Data มันเอื้อให้แล้ว คุณก็ลดไปเลยสิ คุณจะรออะไร ผ่านไปอีก เจ็ด สัปดาห์เนี่ยข้อมูลโดยเฉพาะเงินเฟ้อเนี่ยมันสวิงได้ นะพอเงินเฟ้อสวิงอ่ะเกิดมันสวิงลงก็ดีไป มันสวิงขึ้นมาแล้วคุณจะตอบสังคมยังไง คุณบอกว่า data dependent คุณก็อดขึ้นดอกเบี้ยดิขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้กันยานี่เรื่องใหญ่นะ แต่ที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณควร cut ไปเดือน July ไปเลย นั่นคือ July cut thesis นะที่ Goldman Sachs เคยบอกไว้ ผมว่ามันก็ make sense ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะไม่ cut น่ะ July จะไม่ cut อย่างวันพุธที่ผ่านมาไม่ cut ก็ได้ แต่ว่าคุณไม่ควรจะไปย้ำเรื่องของ data dependent เพราะว่าคุณกำลังยัดเยียดสิ่งที่ตลาดกลัวอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิด Data มันสวิงคุณลดดอกเบี้ยกันยาไม่ได้ตลาดแตกนะ เออถ้าคุณไปยัดเยียดความกลัวนี้ให้กับตลาด แต่ว่าตลาดตีความผิดก็คือคืนวันพุธเนี่ย Mega Cap มันมัน outperform เอ่อ Russell สองพัน แล้วคนไปตีความว่า dovish ซึ่งมันไม่ใช่เลย มันเลยต้องมา reverse
อืม
วันพฤหัส
ใช่
นะไม่อย่างนั้นคือคืออย่างแรกคือตลาดตีความผิด แล้วตอนนี้เวลาคนดูไอ้ earning ของ tech อ่ะ แล้วบอกว่าหุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะ earning มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ไม่ใช่ earning earning คือ earning คืออดีต นะ guidance ก็ไม่มีความมั่นใจว่าคุณจะเผชิญอนาคตข้างหน้าคืออะไรนโยบายที่แตกต่างกันมากระหว่างซ้ายกับขวากามาลากับทรัมป์ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณละเลยปัจจัยนี้ไม่ได้กามาลากับทรัมป์อ่ะ เอ่อเคยมีข่าวด้วยอย่างข่าวของบางบริษัทเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าหลาย ๆ บริษัทเขาก็อาจจะคิดอย่างนี้อีลอน มัสก์เขาบอกว่าเขาจะชะลอไอ้ production เอ่อ factory ไอ้โรงงานผลิตที่เม็กซิโกเนี้ยเขาบอกเขาบอกว่าเพราะอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาดูรอดูผลเลือกตั้งก่อน เป็นไปได้ไหมว่าบริษัทอื่น ๆ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเขาชะลอการลงทุนก็อาจจะชะลอการจ้างงาน ในช่วงสั้น ๆ เนี้ยนะมันอาจจะเกิดไอ้ตัวเลขแรงงานแบบช็อกๆอย่างเนี้ย เดือนต่อไปอาจจะยิ่งกว่านี้อีกก็ได้นะ เพราะมันใกล้เลือกตั้งอเมริกาเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วอ่ะอาจจะช่วง
อืม
สามสี่ เดือนนี้มันอาจจะเกิด technical recession เลยก็ได้ อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปด้วยเหตุผลเนี้ยตลาดแรงงานเกิดจากการชะลอการจ้างงานเพราะว่ารอผลเลือกตั้งอ่ะเพราะว่านโยบายซ้ายขวามันแตกต่างกันไง อาจจะเกิด technical recession แล้วแล้วเป็น technical recession แบบที่ FED ไม่ response รวดเร็วไม่ตอบสนองรวดเร็วก็ได้เพราะว่า FED รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันผ่านผ่านไปปุ๊บเนี่ยเอ่อมีรัฐบาลใหม่มารัฐบาลใหม่ก็ใช้จ่ายใช่ป่ะ FED ก็อาจจะไม่บ้าจี้ลดดอกเบี้ยเร็วๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็น technical recession ประเดี๋ยวประดาวแต่ FED ไม่ response อันนี้คือสิ่งที่ที่ตลาดเนี่ยอาจจะรู้ลึกๆอยู่แล้วมันอาจจะเกิดขึ้น แต่พอพาเวลเนี่ยไป ไปสร้างความไม่แน่นอนทั้งที่ความความจริงตลาดมัน price in แน่นอนแล้วว่าไอเดือนกันยา rate มันน่าจะ cut
อืม
ใช่ป่ะสร้างความไม่แน่นอนในฝั่งนโยบายการเงินเข้าไปอีกก็มันมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นน่ะอันนี้คือมองการมองชั้นแรกนะเดี๋ยวมาคุยเรื่องของ presidential election ด้วย ทีนี้การมองชั้นแรกเป็นอย่างนี้แต่การมองชั้นที่สองเนี่ยคือ
อืม
คิดว่าคนอย่างเจพาวเนี่ยเขาจะไม่รู้สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยเหรอ คิดว่าเขาไม่รู้เหรอ
อืมข้อมูลเขาเยอะนะเขาเห็นแล้วเขาก็เห็นการเลือกตั้งอืม
ชั้นที่สองเนี่ย เออเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วอันนี้ไม่ไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเลขตลาดแรงงานมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกเป็นเงื่อนไขไว้ว่าเอ่อถ้าตัวเลขมันเอื้อ
อืม
กันยาเขาจะ cut เขาได้สองอย่างในการพูดแบบนี้คือ
อืม
เขาได้เขาได้ความ hawkish คนมองว่าเขา hawkish คือบอกว่าเฮ้ยไม่ลดง่ายๆ
อืม
อย่างที่สองคือเขาได้ลดแน่ในเดือนกันยา
อืม
เออผมคิดว่าอันเนี้ยจับมือเจพาวดมไม่ได้ แต่ผมคิดว่าเจพาวเขาคงไม่โง่ ไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ ทำไมเขาจะไม่รู้ ผมยังผมยังผมยังอธิบายได้เลยทำไมเจพาวจะไม่รู้นั่งทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมคิดว่าอันนี้จะอันที่สองแบบ conspiracy นิดๆคือเจพาวเนี่ยอาจจะรู้จักอาจจะรู้ว่าตัวเลขมันจะออกมาอ่อนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำอย่างที่ว่าเหมือนกับเล่นละครอ่ะ เหมือนกับว่าอ่าคุณทำเป็นว่าจะลดดอกเบี้ยยากๆแล้วบอกว่า Data ถ้ามันเอื้อคุณจะลดนะ แล้วคุณจะได้เห็น Data ช็อกๆแบบ จุดไอ้ job report วันนี้ไง แล้วก็
อืม
อาจารย์ลดแน่ไหมลดถูกป่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณเออตลาดจะรับรู้ด้วยว่า FED มัน hawkish มาก แล้วก็สงครามเงินเฟ้อเนี่ยจบโดยบริบูรณ์เลยนะตรงนี้ถูกป่ะตอนนี้ไม่มีใครกังวลเงินเฟ้อแล้วกลับมากังวลเศรษฐกิจถดถอย
อืม
แล้ว FED จะลดดอกเบี้ยตอนนี้ไม่มีใครมานั่งบ่นแล้วว่าเฮ้ยลดดอกเบี้ยเร็วไปเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะกลับมา เพราะมีคนเห็นด้วยว่าให้ลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเป็นการลดดอกเบี้ยแบบสะดวกโยธินมากเลย ถูกปะ อ่าอันนี้มองสองชั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันถ้าถ้ามองเอ่อมาถึงสองชั้นถ้าคุณเชื่อชั้นที่สอง conspiracy นิดๆอย่างเนี้ย อ่าคุณสิ่งที่ต้องลุ้นยังเหลืออยู่ คือ ไอ้เจพาวนี่มันเล่นใหญ่เกินไปเปล่า อ่าและการลดดอกเบี้ยเนี่ยโอเคคือลดแล้วเนี่ยเออมันจะทันใช่ไหม และเศรษฐกิจมันจะไม่ถดถอยใช่ไหม ผมยังหวังว่ามันจะใช่ นะผมยังหวังว่ามันจะใช่แล้วก็ไอ้ตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันน่าจะแข็งแรงพอที่แบบลดดอกเบี้ยไปแล้ว
อืม
เอ่อเหมือนไม่ว่ามันจะมีอะไรเอ่อความซับซ้อนอะไรอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะแต่ลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย มันคงไม่จะไม่ถดถอยง่ายๆหรอกเพราะว่าความจริงแล้วคนที่จะทำให้มันไม่ถดถอยจริงๆก็คือรัฐบาล นะรัฐบาลที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเนี่ยก็จะมีนโยบายการใช้จ่ายของตัวเองและการปล่อยให้เศรษฐกิจถดถอยในโลกยุคปัจจุบันโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางเลือกทางการเมืองแล้วนะในทางการเมืองเนี่ย การปล่อยให้เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกของนักการเมืองนะ นักการเมืองต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้เศรษฐกิจมันไม่ถดถอย เพราะไม่งั้นคุณจะเสียเปรียบแล้วก็เสียอำนาจให้ฝ่ายตรงข้ามทันทีโลกยุคปัจจุบันนะในประเทศที่ทำได้อย่างประเทศที่สกุลเงินเป็น major currency อ่ะเขาไม่เขาไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจถดถอยง่ายๆหรอกหรือว่าถดถอยก็แค่ shallow recession technical recession สั้นๆแต่การปล่อยให้ deep recession คนตกงานเยอะๆ ทำให้เศรษฐกิจถดถอยไปทั้งที่ตัวเขาเองสามารถทำได้
อืม
เขาไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เสียอำนาจทางการเมืองโดยเฉพาะโลกยุคหลังโควิดเงื่อนไขการเมืองเป็นอย่างนี้ทำให้เกิดการใช้จ่ายเพื่อที่จะทำให้มันไม่ถดถอยไปเรื่อยๆและการใช้จ่ายที่อาจจะมากเกินไปทำให้เกิดเงินเฟ้อเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นถ้าเรามองผ่านตรงนี้ไปเนี่ยเรากำลังเจอไอ้ disinflation หรือแนวโน้มแนวโน้มเงินเฟ้อที่คิดว่าน่าจะสงบจริงละในแง่ของวัฏจักร นะแล้ว FED ก็จะได้ลดดอกเบี้ยสมใจ
อืม
นะแล้วหลังจากนั้นอาจจะมี shallow recession อะไรไม่เป็นไรหรอกไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
แต่รัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วใช้จ่ายอะไรอย่างเต็มที่แล้วเศรษฐกิจก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นมองไปยาวๆหน่อยเศรษฐกิจไม่ไม่แทบจะผมไม่อยากบอกว่าไม่มีทางนะ
อืม
แต่ในเงื่อนไขด้วยเงื่อนไขทางการเมืองของประเทศพัฒนาแล้วเหล่านี้ด้วยเงื่อนไขทางการเมืองนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจะเป็นยุโรปจะเป็นญี่ปุ่นเนี่ยด้วยเงื่อนไขทางการเมืองเนี่ย เขาไม่สามารถปล่อยให้เศรษฐกิจมันถดถอยได้การใช้นโยบายการคลัง จะทำกันอย่างแบบเป็นเชิงโครงสร้างนะแล้วก็มีการขาดดุลงบประมาณแบบต่อเนื่อง นะก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยมาก นะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ เงินเฟ้อสงบในเชิงวัฏจักรเศรษฐกิจถดถอยก็จะเป็นแค่
อืม
shallow แล้วก็จะกลับขึ้นมาถ้าตลาดมัน response แบบกลัวเศรษฐกิจถดถอยขอให้หาจังหวะซื้อไป ว่าไม่น่ามีอะไรมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยว FED ก็ลดดอกเบี้ยได้แล้วลดดอกเบี้ยจากระดับระดับที่มันสูงขนาดนี้ มันก็สามารถลดได้อีกหลายช็อต นะก็ หาอะไร ที่มันจะขึ้นแรงๆดีกว่าแทนที่มันจะกลัว ตลาดมันลงแล้วตอนนี้หาอะไรที่มันจะขึ้นแรงๆดีกว่า แล้วอุปสรรคที่เราอยู่เผชิญอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมว่าไม่ใช่ FED หรอกแต่ว่าเป็นไอ้ผลเลือกตั้งเนี่ยแหละเพราะว่าจากเดิมเนี่ย ที่คนคิดว่าทรัมป์จะมาแล้วทำทรัมป์ trade กันนะตอนนี้ทรัมป์ trade ผมว่าพังไปแล้วนะ เพราะว่าทรัมป์กับกามาลาเนี่ยสูสีกันมากการที่มันสูสีกันน่ะ
อืม
มันเป็นความเสี่ยงเพราะซ้ายกับขวานโยบายมันแตกต่างกัน ซ้ายขวานโยบายแตกต่างกันคุณจะต้องผ่านไอ้ช่วงสามเดือนนี้ไปให้ได้ ก่อนที่จะถึงห้าพฤศจิกาเลือกตั้งสหรัฐเนี่ย ตลาดมันจะต้องไปโดยที่ไม่รู้ว่าใครมาเป็นประธานาธิบดีอ่ะในเอ่อในส่วนของธุรกิจก็เหมือนกัน คุณจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ผมเพิ่งออกวิวว่าไม่แน่ และหาไอ้สิ่งที่ค่อนข้างแน่ในเชิงเปรียบเทียบอยู่สี่อย่าง
อืม
เอ่อเขียนเป็นบทความไว้เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ก็ได้ถ้าอยากจะคุยนะครับ ผ่านสามเดือนนี้ยังไง
โอเค ขอบคุณพี่ณัฐที่สรุปให้เราฟังนะครับผมมีคำถามเยอะมากเลยพี่ณัฐตอนนี้แล้วก็ อยากจะอัปเดตให้ท่านผู้ฟัง ฟังด้วยนะครับเมื่อกี้คนถามเรื่องทองแต่พี่ณัฐต้องคุยเรื่องทองแล้วเพราะทองกำลังขึ้นเลยนะครับ แต่ผมอยากอยากถามพี่ณัฐอย่างนี้ครับเมื่อกี้มันมีมีมีตัวเลขด่วนเข้ามาข่าวด่วนเข้ามาบอกว่า ตอนนี้นะครับพี่ณัฐ คำถามคุณครูก๊อตนะครับจริงถามคำถามเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะครับครูก๊อตถามว่าโอกาสที่ FED จะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ ยังมีแนวโน้มจะลดอยู่ไหมนะครับผมต้องอัปเดตคุณครูก๊อตว่าไม่ใช่แค่ลดนะครับแต่ตอนนี้ตลาดเนี่ยครับพี่ณัฐให้โอกาสที่ FED จะลดดอกเบี้ย ลบ ศูนย์จุดห้า เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ Fed Watch ทู ตอนนี้ price in เข้าไปนะครับ ก็คือลดแน่ๆแหละคราวนี้คำถามคือจะลด ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า ในการประชุมข้างหน้าเดี๋ยวต้องขอคอมเมนต์พี่ณัฐตอนนี้นะครับในเรื่องนี้นะครับเข้ามาสดๆร้อนๆกับเรื่องที่สองคือ พี่ณัฐครับจังหวะอย่างนี้พี่ณัฐช้อนไหมหุ้นสหรัฐ buy the dip นะครับร่วงแรงอย่างนี้ครับอืม ขอบคุณครับพี่ณัฐ
ครับ เอ่อเรื่องหุ้นสหรัฐเนี่ยผมบอกแล้วก็จะต้องบอกอีกทุกที่นะ หุ้นสหรัฐเนี่ยคุณอย่าไปเหมาว่าเป็นหุ้นสหรัฐ
อืม
นะมันมีหลายกลุ่มมีหลายสไตล์มากในในแกนของไซส์มันก็มีเล็กกลางใหญ่ ใช่ป่ะในแกนของสไตล์คุณก็มีแบบเอ่อ growth cyclical value อะไรต่ออะไรในแกนของธีมคุณก็มีเพราะฉะนั้นหุ้นสหรัฐเนี่ย ผมไม่อยากจะเหมาเลย นะถ้าเกิดว่าจะเหมาจริงๆเนี่ยมันจะ
อืม
dominate ไปด้วยไอ้ Mag เซเว่น Big Tech ถ้าเกิดว่าจะเหมาจริงๆเนี่ย
เอส แอนด์ พีห้าร้อยได้ไหมพี่ถ้าอย่างนั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนนี้
อ่าเอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะยังไงมันก็ต้อง dominate ด้วย Big Tech ใช่ป่ะสำหรับ Big Tech เองเนี่ย เอ่อความเมื่อตลาดไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจเกี่ยวกับนโยบาย FED สูตรทุกวันนี้สูตรมาตรฐานเนี่ยคือเขาจะวิ่งเข้าไปกอด Big Tech Mag เซเว่น นะอ่ามุมแรกก่อนนะ อ่าเมื่อคืนแรกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่พอหลังจากนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ Mag เซเว่นเนี่ยมันทนต่อ FED ก็จริงอ่าคนทนดอกเบี้ยสูงได้เพราะมัน cash เยอะ ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มันไม่น่าจะทนต่อไอ้ความไม่แน่นอนของ presidential election เพราะฉะนั้นเมื่อทรัมป์กับกามาลาเนี่ยสูสีกันไม่รู้ว่าจะเป็นใคร ไอ้ Big Tech เนี่ยก็ไม่ใช่ safe haven ในเกมนี้ในเกม presidential election เนี่ย Big Tech ไม่ใช่ safe haven นะสภาพความเสี่ยงของมันเนี่ยพอๆกับ small cap เลย small cap ก็ทำ Big Tech ก็กามาลาใช่ป่ะถ้าดูแบบหยาบๆอะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันสูสีกันอะ Big Tech ก็ไม่ใช่ก็ก็ไม่ใช่ safe haven แล้ว valuation มันก็แพงด้วย ถูกไหมมันมันมันไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ในเกม presidential election เหลืออีกสามเดือนในขณะที่สูสีขนาดนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ Big Tech งั้นนะตรงเนี้ยที่บอกว่าไม่ช้อน Big Tech เนี่ย เออไม่ใช่เป็นเพราะ FED ผมเพราะผมคิดว่า FED เนี่ยกลับทิศได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยววิลเลียมวอลเลอร์อะไรออกมาพูดแก้ให้ก็จบแล้วเรื่อง FED ไม่เรื่องน่ากลัวนะตอนเนี้ย แก้ง่ายมาก เดี๋ยวเขาออกมาพูดแล้วแล้วเจพาวพูดหลังประชุมอย่างหนึ่งแล้วเออลูกน้องพวกประธานสาขามาพูดอีกอย่างหนึ่งบ่อยไป เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว FED นะตอนนี้แก้ง่ายมากอย่าไปกลัว FED ไอ้ตัวที่มันแก้ยากอยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะผมยังไม่รู้ว่าอุเอดะเขาเป็นคนยังไงอันนั้นน่ะยาก
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงไงแต่เจพาวเนี่ยไม่ยากหรอกเดี๋ยวมันแก้แก้ได้แต่ปัญหาของที่อเมริกาเนี่ยมันอยู่ที่
แต่ แต่แต่อบ
presidential election
อืมอันนั้นเป็น big question mark แน่นอนพี่ถาเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะคุยลึกๆแต่ว่าขออุบญี่ปุ่นไว้ก่อนนะพี่ถาก่อนที่จะข้ามไปเพราะว่าโอเค
อ่า
FED แก้ได้แต่อยากถามพี่ถาเลยครับว่า ถ้าสดๆร้อนๆตอนนี้ที่ตลาดมองว่าจะต้องลดดอกเบี้ยจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้โอกาสไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ถาว่าตลาดล้ำหน้าไปยังครับเพราะว่า ถ้าเกิดล้ำหน้าไปเนี่ยแปลว่ามันไม่ได้ลดจริงอย่างนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแปลว่าก็มีโอกาสสูงที่ตลาดหุ้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยจะเด้งกลับเข้ามานะครับเพราะตอนนี้อาจจะเป็น panic mode พี่ณัฐ
ล้ำ
ว่ายังไงครับ
ล้ำเพราะว่าในเมื่อปัญหาของ
อืม
FED มันแก้ง่ายใครที่อยากจะไล่บอนด์ซื้อบอนด์ยาวอ่ะผมเป็นศัตรูกับบอนด์ยาวอีกเหมือนเดิมนะตลอดมาใครอยากจะซื้อบอนด์ยาวเพราะคิดว่าจะ recession เนี่ยระวังนะครับผมไม่เอานะ เพราะ FED แก้ง่ายมาก
อืม
FED เขาแค่แบบผ่อนคลายลงจากเนี้ยมีประธานทั้งหลายคนออกมาพูดผ่อนคลายก็ได้ตามเนื้อผ้าถูกปะพูดได้ทุกคนเลยก็แก้ก็จบแล้ว
อืม
แล้วไอ้ pricing ที่บอกว่าจะ cut ห้าสิบ pip อ่ะเดี๋ยวมันก็ price out เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วพอตลาดมันผ่อนคลายลงเนี่ยกันยาก็ลดแค่ยี่สิบห้า
อืม อืม
ใช่ป่ะก็ไม่ต้องทำ panic cut เพราะฉะนั้นไอ้บอลเนี่ยอย่าไปเล่น บอลเนี่ยจังหวะเนี้ยบอลเนี่ยเป็นจังหวะในการ take profit ถ้าใครซื้อบอลยาวอยู่เป็นจังหวะในการ
โอ้
take profit เป็นจังหวะในการเฉือนออกไม่ใช่ว่าคุณจะไปไล่ยิวลงตามยิวลงอะไรไม่ลงนักหนาหรอก
โอ้น่าสนใจครับ
มันไม่ถดถอยจริงไง